เออไม่ต้องไม่ต้อง งานนี้ไม่ต้อง งานนี้หลังไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เดี๋ยวไปใส่อีกก็ จะเตะยาว
เดี๋ยวครับเนี่ยเข้าแต่ราคาถูก
ฉลาดเองไว้นะ ไม่ทำไม่เอาจริงนะไม่เอาจริง
ครับแล้วก็จุดเทียนสองครั้ง
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ใช่ครับจุดเทียน
แต่คุณแผนที่จะใช้เงิน ทำบุญที่นี่ต้องใช้เงินจะเข้ามาแกงมาไม่ได้
ครับกลับนั่งที่เดิมนะครับ
เอาประตูของหน้าเขาไม่หน้าพัด
ปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ ขอเชิญท่านกราบพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอธิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติ ประนมหัตถ์น้อมศิราอภิวาท บรมนาถพุทธอรหันต์แม้พระองค์ทรงดับสูญพระคุณยัง สถิตยั้งยืนแน่นแทนพระองค์ กราบพระธรรมไว้ให้สำหรับ เป็นเครื่องดับโทสะโมหะหลง เดินตามทางสายกลางอย่างมั่นคง กราบพระสงฆ์สาวกปกเกล้าเทินขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวคือคุณ เพราะฉะนั้นเจ้านาควันชัยเจ้านาคชัยชนะศรีทัศน์ถือว่าเป็น ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าตนเองนั้นจะอายุ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ปัจจุบันนี้ถือว่า 30 เรานั้นได้ กำเนิดเกิดคลอดมาเป็นบุตรชาย
ไปดูมังกร
พ่อกับคอยประคับประคองดูแลเราอย่างดีที่สุด วันที่เรานั้นก่อนที่จะนอน แม่ของเราก็จะคอยกล่อมเรา พ่อของเราก็คอยดูแลเรา บางทีพ่อกลับทำงานมามืด ก็เป็นห่วงอยากจะได้เห็นหน้าแม่เห็นหน้าลูกพร้อมหน้าพร้อมตา นั่นก็เป็นสิ่งที่เรานั้นควรระลึกนึกถึงความดีของเรา เพราะฉะนั้นลูกจงตั้งใจนึกถึงวันที่เรานั้นเคยนอนตักท่าน 30 ปีนั้น ในสายตาของคนอื่น อาจจะมองว่าเราโตแล้ว แต่ 30 ปีในสายตาของพ่อ ในสายตาของแม่ ยาสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ประสบประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้า ทั้งเจตนา ทั้งไม่ได้เจตนา ทั้งตั้งใจ และไม่ได้ตั้งใจ ขอให้ท่านทั้งสอง จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ลูกชายคนนี้ มีความตั้งใจ ที่จะบวชทดแทนคุณ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้า แม่เราก็ไม่ได้เกิดนะลูกนะ ตั้งใจนะลูก บุญกุศลของเรา วันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างดีที่สุดของเรา ดีไหม สาวเหลือน้อย เรียกขวัญโยมนะ เรียกขวัญอวยพร